สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ น้องน้อยนะคะ <laughs> น้องน้อยโดนหมากัดนะคะ หมาใหญ่ค่ะทุกคนดูเท้าเลอะไปหมดเลย เนื่องจากหนีไม่ทันค่ะ วิ่งเข้าใต้ท้องรถไปทิ้งขยะกับ Papapha ค่ะ ดูแผลนะคะ โอ้โห ถ้าจะปวดหน้าดูตอนนี้น้องน้อยมีอาการสั่นเท้าค่ะทุกคน สั่นมากเลย กลัวไหมล่ะทีเนี้ย โอ้ โอ้ยตายแล้ว เด็กตัวเล็ก คือเขาก็คงจะอุ้ยน้ำตาไหล โอ้ยร้องไห้ ก็คือคงกลัวแหละ หมาใหญ่นะทุกคน หมาใหญ่คือเป็นหมาจรอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ แล้วก็วิ่งมาโดยที่ไม่ทันได้เห็น Papapha พยายามเลี้ยงแบบ เขาเรียกว่าไง ต้องเชื่อฟังคำสั่งอ่ะน้องน้อยมานี่เร็ว มานี่เร็ว เขาก็วิ่งตามเราทุกครั้ง แต่ครั้งเนี้ยเหมือนเขาไปดมตรงถังขยะ แล้วเราก็เอาถังขยะมาไว้ แล้วเราก็กลับไป แล้วก็มีแบบเพื่อนบ้านใจดีวิ่งมาบอกว่า น้องเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอ้ยน้องเป็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาทำแผลน้องกันค่ะทุกคน อันนี้เข้าไม่ลึกมากเนาะ เดี๋ยวเราจะมาปฐมพยาบาลให้ดูคร่าวๆนะคะ ก่อนอื่นเลยเราโกนขนนะ ฟาชชิ่งออกให้หมดด้านที่คิดว่าน้องโดนนะคะ แล้วน่าจะโดนแค่ตรงนี้หรือเปล่า ตรงอื่นไม่น่าจะเป็นนะ คือตัวน้องสีชมพูอยู่แล้ว ตอนแรกไม่คิดว่าน้องโดนกัดเลย เพื่อนบ้านไลน์มาบอกว่าเมื่อกี้เหมือนเห็นว่าหมาตัวใหญ่ถึงตัวน้องแล้วอุ้ยตรงนี้ด้วย น่าจะโดน โอ้โห โดนเยอะทุกคน น่าจะโดนเยอะ โดนเยอะจริงๆด้วยค่ะ นานเพื่อนบ้านโทรกลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวขอรับสายเพื่อนบ้านก่อนนะ สงสัยต้องพาไปหาหมอหรือเปล่า เพราะว้ายเลือด ว้ายเลือดเขี้ยวจม ทุกคน เห็นพร้อมกันเลย ช้ำอ่ะ ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้ตายแล้ว ตายแล้ว เดี๋ยว โอเค ทุกคนเราก็จะพาน้องน้อยไปหาหมอเนาะ สรุปแล้วก็คือโดนเจาะตรงข้างหลังด้วย เพื่อนบ้านเป็นห่วงมากเลย หมาที่กัดเนี่ยเป็นหมาจรนะ แต่เพื่อนบ้านเป็นคนเห็นนึกออกไหมเหมือนแบบรู้สึกผิดด้วยกันร่วมกัน ก็เลยบอกพาไปหาหมอถ้าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวเขาจะช่วยออกประมาณครึ่งนึงอะไรอย่างนี้เนาะ โอ้ยเขาเป็นห่วงน้องมากเพราะน้องตัวเล็กไง แล้วหมาตัวนั้นตัวใหญ่มากเนี่ยจะถ่ายให้ดูหมาจริงๆแปลว่าเคยเอาข้าวให้เขาด้วยนะ ตอนที่ยังไม่ได้เลี้ยงหมา ถ้าไงเราจะพาน้องไปหาหมอกันว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่านะคะไปค่ะ ถึงหมอแล้วนะ <laughs> นิดนึงนะคะ นิดนึง นิดนึง ตอนแรกคิดว่าไม่เป็นอะไรมากเลยโกนขนดูแผลเองว่าแค่ไหน แต่พอเห็นเลือดก็เลยสงสัยต้องกินยาแก้ปวด เพราะว่าเขี้ยวจมอยู่ เขี้ยวจมนะคะ น้องน้อยสั่นจริงว่า เขาคิดว่าเป็นกระต่ายไง ก็หนูตัวเล็กเงี้ย นึกว่าเป็นกระต่าย เขาก็เลยงับหนูเลย งับเลยใช่ไหม งับเลยใช่ไหมคะ <laughs> ทำหูเหมือนกระต่ายด้วยไง <laughs> โดนโดนโดน กระต่ายน้อยของแม่โดนงับเลย เขี้ยวจมอ่ะแม่ว่ากระดูกหักว่าเนี่ย กระดูกหักอ่ะโอเคค่ะทุกคนก็ตามระเบียบพักเนาะฉีดยา2 เข็มให้ ยาเม็ดมากินนะคะแล้วก็ต้องไปล้างแผลพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งค่ะคือหมอก็ดูแล้วก็รู้ว่าป้าพาพอเชี่ยวชาญในการล้างแผลอยู่แล้วนะก็ค่าล้างแผลค่ายาก็600นะคะทุกคนคิดดีๆนะใครจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะวันหนึ่งนี่คือค่าแรงขั้นต่ำ2 วันเลยนะสำหรับ1 วันสำหรับหมาแมวนะคะเท่ากับ2 วันของเราค่ะ อันนี้คือเบาสุดแล้วนะคะสำหรับ น้องที่โดนแบบโดนเขี้ยวตรงนั้นน่ะหมอใส่ยาฆ่าเชื้อเข้าไปคือเจาะทะลุแต่ตรงข้างล่างก็แค่แบบผักถากนิดนึงนะแต่ก็เลือดซับก็เลือดออกเหมือนกันเนาะหมอไม่ให้ถ่ายนะคะก็ต้องขออภัยด้วยเนาะถ่ายไม่ครบค่ะ ตอนนี้น้องดูเหนื่อยมากๆหมอบอกให้ใส่คอลลาที่แบบหมาจ่อยเนาะแต่ว่าป้าพาคิดว่าคงจะใส่ชุดให้เขาเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึงตอนท้ายว่า อ๋อให้เห็นเลยก็แล้วกันคือเขาจะแปะด้านหลังมาค่ะทุกคนเห็นปะ แปะด้านหลังน้องมาคือน้องไม่โดดออกอยู่แล้วน้องตัวเล็ก แป๊บนึง ตัดออกนะนี่ค่ะ เอา เห็นไหม เห็นน้องไหม นี่แปะหลังน้องมาค่ะทุกคนเอารถออก แปะข้างหลังน้องมาเนาะเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึงค่ะ ขับรถอยู่ ไฟเขียวพอดี เพราะว่าปกติไฟเขียวไฟแดงตรงนี้นาน เราก็ไม่ต้องใส่ปลอกคอค่ะเดี๋ยวเราใส่ชุดให้น้องแทนเนาะ เดี๋ยวจะจอดรถแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายให้ดูสั่งข้าวเขาไว้ โอเคจอดรถดีแล้วนะคะเห็นไหมคะหมอแปะยาวมาเลยค่ะ ก็ไม่อยากให้แผลโดนอะไรมากเนาะโดนอากาศจะติดเชื้อได้ค่ะ น้องน้อยค่อนข้างที่จะนิ่งมากๆนะคะดิ้นตอนที่หมอกดแค่นั้นเองเพราะหมอต้องกดดูว่าโดนกระดูกไหมทะลุหรือเปล่านะคะทุกคนโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะถ้ายังไงก็ฝากให้กำลังใจน้องน้อยกันคนละ1ไลค์ด้วยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วค่ะเดี๋ยวยังไงหายดีแล้วจะมาอัปเดตเนาะไปแล้วนะคะบ๊ายบายก่อนน้องน้อย น้องน้อยมาบ๊ายบาย เก่งแบบเก่ง
ดูสั่นดิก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 เลยสั่นเลยทุกคน <laughs> ดูนะคะแผล
โอ้ยกลัวไหมล่ะทีเนี้ยฮะจะออกไปอีกไหม เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะปวดเลยสิปวดเลยสิทีเนี้ย กลัวสิทีเนี้ย โอ้ย